สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ Overseer นะฮะจะรีวิวบล็อก V BT01 ของภาค V นะฮะ-2นะครับ ก็บล็อกนี้จะเป็น Oracle กับ คาเงโร่ นะครับผม ก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะฮะ3ของเล่นไม่ควรนำเข้าปากไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า3ปีนะครับผม ชุบเราจะแกะกันเลย อันนี้ก็ดูน้อยๆนะฮะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็มีเทป QC นะฮะไม่เชิงว่า QC เหมือนเทปห้ามแกะนะฮะ แต่ก่อนไม่มีนะฮะ ดึง แมป มาดูกันปึ๊บ CEO อามาทีละสืบใบแรกฮะหน้ากล่องเป็นฟอยล์นะฮะ เทค แวนนะฮะแอค จั่วหนึ่งแล้วก็ดูใบบนสุดนะฮะแล้วก็เลือกว่า ล่างหรือข้างบนนะฮะ Imperial Daughter นะครับผม ใบใช้ของ Oracle Waterfall ถ้าปิดแล้วผมโฆษณานิดนึงแล้วกัน เมื่อลงสนามนะเลือก retire เกตการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่งลงช่อง van นะฮะ เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast 1ด้วยเกรด3จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้บวก10,000บวก cri คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถผู้พิทักษ์ได้นะฮะ Waterfall นี่เป็นตัวท่าปิดที่แรงมากเลยนะครับผม ถ้า ride ทับไปเรื่อยๆนี่โอ้ไส้แตกนะฮะ ชื่อทอม ตัวทับถูก ride ทับบ้านหนึ่งจัว ชึบ กวางนะครับกวางจะเก่งมากเลยครับกวางบอกว่า soul blast 2แล้วก็ทิ้งมือ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ เปิด7แสดง ไอคอน trigger ที่เป็น key นะฮะ2ใบ จากนั้นแล้วก็ ไปเรียงบนหัวกองนะฮะแล้วก็สลับการ์ด ที่ถูกดูที่เหลือไปไว้ใต้กอง แล้วก็ unit 6ใบของคุณได้บวก10,000ถ้าปิดอันเลยอันนี้ resist นะผมเป็นใบ resist Oracle ที่มาแรงนะครับผมเขาบอกว่าในการต่อสู้ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าบนมือมี4ใบจะบวก 6,000 นะครับตี rear ไม่ได้บวกพลังนะครับผม draw PG เกต3 7 1ดอข้างนี้ ตัวนี้เก่งนะฮะลงมาดู top ดูง่ายๆนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ชุบ อ๋อใบนี้ก็ใช้นะของคาเนโร่เห็น retire บวก 5,000 ตามที่เห็น retire ดิ เดบ เดี๋ยวนะ อันนี้ออกเป็นฟอยล์ด้วยนี่ เมื่อคุณจั่ว soul blast 1บวก 6,000 อ๋อ มาดู photo จุด โบวี่ ใบนี้ soul blast 2จั่วนะฮะ บวก 6,000อ๋อ ตัวเริ่มออราเคิลเมื่อถูกไล่ทับจั่ว1แล้วก็มีเมกัส ฮิว คางเยโล คางเยโล ตัวเริ่ม แปลกๆหน่อย เป็นตัวเริ่มก็ได้หรือจะเป็นนำ unit นี้เข้า soul เลือก retire การ์ดเกรดศูนย์ของคู่แข่งหนึ่งใบ แปลกดิ อ๋อ waterfall เหรอ waterfall แบบฟอยล์ นี่นี่เองโอเคครับผมก็บล็อกนี้ได้เป็น waterfall แบบฟอยล์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาแล้วครับ ของบล็อก VBT01 นะฮะไปละบ๊ายบาย